สวัสดีค่ะวันเสาร์สบายๆแบบนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับพวกเราสองหมวยเหมือนเช่นเดิมค่ะท่านผู้ชม พร้อมรถดีๆวันนี้ที่ท่านผู้ชมไม่ควรพลาดแน่นอนนะคะ
ค่ะและวันนี้นะคะก็เป็นวันหยุดสำหรับหลาย ๆ ครอบครัวนะคะ ถ้าใครเนี่ยไม่รู้จะไปที่ไหนนะคะ ก็แวะมาชมรถที่โชว์รูม BENZ NK ของเราก่อนได้เลยนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ BENZ NK ค่ะ ศูนย์รวมเบนซ์มาตรฐานอันดับหนึ่งของไทยนะคะ โดยเรามีรถเบนซ์สวย ๆ ให้คุณเลือกนะคะ ครบทุกรุ่นทุกคลาสมากที่สุดในเมืองไทยกว่า 150 คันเลยค่ะ โดยเรามีการจอดเรียงเป็นหมวดหมู่นะคะ อย่างชัดเจนค่ะ เพื่อความสะดวกสบายสูงสุดสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะ พร้อมด้วยชื่อเสียงและประสบการณ์กว่า 50 ปี เป็นเครื่องการันตีถึงคุณภาพมาตรฐานอย่างแท้จริงด้วยนะคะ
และนอกเหนือจากโชว์รูมที่สวยงามและได้มาตรฐานแล้วนะคะ เรายังมีร้านกาแฟ True Coffee ค่ะ สวยๆ ในบรรยากาศสบายๆ พร้อมเบเกอรี่ชั้นเลิศต่างๆ มากมายไว้คอยบริการลูกค้าทุกท่านอีกด้วยค่ะ
และที่พลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับคนที่รักการแต่งรถค่ะ เรายังมีร้าน Pro d i Shop นะคะ ศูนย์จำหน่ายและนำเข้าอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์นะคะสำหรับรถยุโรปนะคะ และรถยนต์ซุปเปอร์คาร์ชั้นนำระดับโลกนะคะ มาไว้คอยบริการลูกค้าทุกท่านอีกด้วยนะคะ
และเพื่อความมั่นใจสูงสุดสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะ เรายังมีศูนย์บริการ NK Service Center ค่ะ ศูนย์ซ่อมบริการมาตรฐานขนาดใหญ่กว่า 50 ช่องซ่อม พร้อมทีมช่างมืออาชีพประสบการณ์สูง ไว้คอยดูแลลูกค้าทุกท่านตลอดอายุการใช้งานอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่ามาที่เบนซ์เคที่เดียวจบครบทุกความต้องการอย่างแน่นอนค่ะ
และรถในวันนี้นะคะ เป็นที่สุดของนิยามของความสมบูรณ์แบบเลยค่ะ เอาใจสายครอบครัวนะคะ สายลุยนะคะ แล้วก็สายสปอร์ตค่ะ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานเลยค่ะคันนี้
กับคันนี้เลยนะคะ Mercedes-Benz GLC 250d Coupe AMG ค่ะ ภายนอกมาด้วยสีเทาสุดหรูนะคะ Selenite Grey ค่ะ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดงนะคะ โอ้โห หรูหรามาก ๆ เลยค่ะ
สำหรับรถรุ่นนี้นะคะ เป็นรถสปอร์ต SUV อเนกประสงค์นะคะ ที่พร้อมลุยกับคุณไปได้ทุกที่เลยนะคะ รูปลักษณ์ภายนอกของเขาเนี่ยมีความปราดเปรียวนะคะ ในรูปแบบของคูเป้ค่ะ ผสมผสานกับชุดแต่งนะคะ ที่เป็นชุดแต่ง AMG รอบคัน เรียกได้ว่าดีไซน์ของเขานะคะ มีความลงตัวเป็นอย่างมากเลยค่ะ และในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็โดดเด่นเป็นอย่างมากเลยค่ะ กับกระจังหน้าแบบ Diamond Grille นะคะ พร้อมตราสัญลักษณ์ Mercedes-Benz นะคะ และไฟหน้าสุดโฉบเฉี่ยวดวงนี้นะคะ เป็นไฟ Intelligent Light System ค่ะ หรือว่าไฟส่องสว่างอัจฉริยะนะคะ ซึ่งระบบไฟนี้ค่ะ จะสามารถปรับรูปแบบของไฟนะคะ ให้สอดคล้องกับตามพื้นถนนได้เลยนะคะ รถคันนี้เนี่ยมั่นใจทุกเส้นทางได้เลยค่ะ
และด้านข้างของคันนี้นะคะ ก็มาด้วยล้อ AMG ขนาด 20 นิ้วค่ะ รวมไปถึงด้านข้างของคันนี้นะคะ มาด้วยหลังคา Sunroof ค่ะ ระบบ Keyless Go Package นะคะ แล้วก็บันไดข้างค่ะ เพื่อให้การขึ้นลงโดยสารนะคะ มีความสุขสบายมากขึ้นนั่นเอง ต้องบอกเลยนะคะ ว่าสำหรับคันนี้เนี่ยสะท้อนบุคลิกของความเป็นผู้นำนะคะ พร้อมอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีอันเหนือชั้นค่ะ ที่สำคัญนะคะ เป็นชุดแต่ง AMG ที่บ่งบอกถึงความสปอร์ตได้อย่างเร้าใจเลยทีเดียวค่ะ เพราะนี่คือ SUV ที่ฮอตที่สุดในยุคนี้เลยก็ว่าได้ค่ะท่านผู้ชม
สำหรับ GLC Coupe คันนี้นะคะ สวยงามทุกมุมมองเลยค่ะ แล้วเขานะคะ ก็ยังมาพร้อมกับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะคะ แบบครบครันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็ยังมีในส่วนของระบบ Hand Free Access นะคะ ที่เวลาเราสอดเท้าเข้าไปนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยก็เปิดได้อย่างอัตโนมัติเลยค่ะ และในส่วนของภายในนะคะ ก็สามารถเก็บสัมภาระนะคะ ได้เยอะอยู่ค่ะ
ถือได้ว่าสะดวกสบายเป็นอย่างมากเลยค่ะ นอกเหนือจากห้องเก็บสัมภาระด้านหลังจะกว้างใหญ่แล้วนะคะ เครื่องยนต์ของเขาก็ดีด้วยเช่นกันค่ะ เพราะว่าเขามาด้วยเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ความจุอยู่ที่ 2,200 ซีซีค่ะ พร้อมการขับเคลื่อนแบบ 4MATIC Full Time อีกด้วยนะคะ ทำให้การขับขี่ของเขาเนี่ยมีความนุ่มนวลค่ะ เสถียรแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ และเดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยดีกว่าค่ะ
และนี่นะคะก็คือภายในของ GLC 250D คันนี้ค่ะท่านผู้ชม เป็นไงคะ สวยงามใช่ไหมคะ เพราะเขามาด้วยเบาะสีแดงค่ะ สลับกับสีดำเพิ่มความสปอร์ตเร้าใจมากขึ้นนั่นเองนะคะ ที่สำคัญค่ะ ออปชันของเขานะคะ ก็มาได้อย่างล้นหลามเลยใช่ไหมคะพี่เมย์
ใช่แล้วค่ะ ออปชันนะคะ เริ่มตั้งแต่หน้าจอค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอ Audio 20 นะคะ Navigation ค่ะ และคอนโซลกลางต่างๆนะคะ ก็ออกแบบมาได้อย่างลงตัวค่ะ และที่สำคัญค่ะสำหรับสาวๆนะคะ ที่ถอยรถไม่คล่องนะคะ ยังมีในส่วนของกล้อง 360 องศาค่ะ ที่สามารถมองเห็นได้รอบทิศทางเลยนะคะ และคันนี้อย่างที่เมย์บอกค่ะว่าเป็นสายครอบครัวนะคะ เวลานั่งแล้วเนี่ยรู้สึกว่ารถเนี่ยดูกว้างขวางมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะท่านผู้ชม โอ้โห คันนี้ดีมากๆเลยค่ะ มี Navigation ด้วยค่ะพี่เมย์
ไม่ต้องหลงทางใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าหลงทางเนี่ยต้องไปโรงพักนะคะ แต่ว่าถ้าหลงรักคันนี้ต้องไปไหนคะพี่เมย์
ก็ต้องมาที่ BENZ NK นะคะ ที่นี่ที่เดียวนะคะ และคันนี้ค่ะ ไมล์เนี่ยน้อยสุดๆนะคะ เพียง 18,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ไม่จัดไม่ได้แล้วนะคะ
ฉะนั้นต้องห้ามพลาดค่ะ ไม่ว่าจะมองมุมไหนนะคะ รถคันนี้ก็สวยงามจริงๆค่ะ ทั้งด้านหน้า ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังเลยนะคะ รวมถึงเครื่องยนต์ของเขาก็มีความประหยัดแล้วก็น่าใช้มากๆเลยค่ะ กับคันนี้เลยนะคะ Mercedes-Benz GLC 250d Coupe AMG ค่ะ ภายนอกมาด้วยสีเทาสุดหรูนะคะ Selenite Grey ค่ะ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดงค่ะ รถคันนี้นะคะเป็นรถปี 2017 ค่ะ เลขไมล์วิ่งมันน้อยมากเลยนะคะ เพียง 18,000 กิโลเท่านั้นเองค่ะ
และออปชันคันนี้นะคะมาแบบแน่นเอียดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกนะคะ ที่มาพร้อมกับชุดแต่ง AMG รอบคันค่ะ ล้อนะคะ เป็นล้อขนาดถึง 20 นิ้วนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของระบบ Keyless อีกด้วยค่ะ ภายในนะคะมาพร้อมกับหน้าจอ Audio 20 ค่ะ Navigation นะคะ เครื่องเสียง Burmester ค่ะ ไฟ Ambient Light นะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนของหลังคา Sunroof นะคะ และก็ยังมีในส่วนของกล้อง 360 องศาอีกด้วยค่ะ ราคาพิเศษนะคะที่ BENZ NK ตั้งไว้ค่ะ อยู่ที่ 3,590,000 บาทค่ะ พร้อม warranty ศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์นะคะ ยังเหลืออยู่ถึงปี 2020 เลยค่ะ
หน้าร้อนนะคะทำให้หน้าละลายค่ะ แต่ถ้าอยากได้รถนั่งสบายๆ ก็ต้องคันนี้เลยค่ะ
ลองเข้ามาชมรถที่โชว์รูม BENZ NK ของเราก่อนได้นะคะ BENZ NK ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย